ฤดูฝนปีนี้ไม่ใช่แค่เปียก แต่มีเรื่องที่คุณควรรู้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วไปดูก่อนที่จะเตรียมรับมือไม่ทัน
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซค ธนินวัฒน์ พัฒนวิรคุณ คนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าฤดูฝนปีนี้จะเปลี่ยนชีวิตอย่างไร แล้วคุณจะรอดหรือจะร่วงต้องรู้เรื่องนี้ ฤดูฝนแต่ละปีจะกินเวลาประมาณ ห้า เดือนจากปลายพฤษภาคมไปสิ้นสุดกลางเดือนตุลาคม ช่วงแรกฝนมีโอกาสตกไม่สม่ำเสมอ แถมพอเข้าหน้าฝนได้ไม่เท่าไหร่ปลายเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมก็มีโอกาสมีฝนทิ้งช่วงตามธรรมชาติรอคอยอยู่ด้วย บางคนที่ไม่รู้จึงอาจไม่ได้เตรียมการรับมือไว้ สำหรับช่วงฝนชุกของฤดูกาลจะเริ่มตั้งแต่ครึ่งหลังเดือนกรกฎาคม ฝนส่วนใหญ่จะเจอกัน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ยิ่งสิงหากันยาตุลาฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ระวังภัยพิบัติน้ำท่วมน้ำหลาก และการมาเยือนของพายุหมุนเขตร้อนประจำปีด้วย สำหรับสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนก็คือช่วงต้นฤดูยังมีโอกาสเจอฝนอันตรายแบบพายุฤดูร้อนที่อาจไม่ได้น้ำมาก จนกระทบช่วงฝนน้อยปลายมิถุนาต่อต้นกรกฎาได้ ขณะที่การคาดการณ์ช่วงฝนชุกกรกฎาคมถึงกันยายน พบส่วนใหญ่จะมีฝนตกใกล้เคียงถึงน้อยกว่าค่าปกติ หรือในบริเวณที่มีสีขาวกับสีส้มในแผนที่ ขณะที่เรื่องพายุการคาดการณ์ด้วยโมเดลจากกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดตอนนี้ พบว่ามีโอกาสเข้าไทยแค่ลูกเดียวฝนทั้งฤดูปีนี้จึงเสี่ยงสูงที่อาจจะมีน้อยกว่าปีที่แล้ว คุณจะรอดหรือคุณจะร่วงต้องรีบวางแผนกันตั้งแต่วันนี้ นี่คือสัญญาณของฤดูฝนปีนี้ที่ผมส่งให้คุณเตรียมตัวจากสถานีรักโลก สามร้อยองศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว